แล้ววันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ จุดล้างรถแบบหยอดเหรียญนะครับ ผมก็เพิ่งเคยล้างเป็นครั้งแรกนะครับเดี๋ยวจะมาธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยน่าสนใจหรือเปล่ามันมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วก็รายได้เขาเนี่ยเขาได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาลอง ล้างรถแบบ ตู้หยอดเหรียญดูนะครับว่าจะได้ feeling ยังไงบ้าง เริ่มจาก50 บาทก่อนนะครับ
แล้วก็เปลี่ย
เปลี่ยนไปเรื่อยอ๋อมันก็จะอยู่ใน50
นฟังก์ชัน
บาทที่เราหยอดไป
ใช่ครับครับหลักๆก็จะมีฉีดน้ำ ครับมีปืนฉีดน้ำตรงนี้ก็ปรับแรงได้ตามลูกค้าต้องการเนาะครับแล้วก็ฉีดโฟมนี่ครับแล้วก็มีเป่าลมเป่าเก็บรายละเอียดเนาะสุดท้ายก็จะเป็นล้างมือ
แรงน่าดู
ปรับได้นะครับ
แค่นี้ก็สะอาดแล้ว
ได้แล้วก็
แล้วก็สามารถปรับหัวได้ด้วย
ได้รับอุปกรณ์เนาะของเราก็จะมีพวก detailing ก็มี
ครับ
ครับแล้วก็ทั่วไปหน้ากว้างแล้วก็เก็บรายละเอียดก็ได้ครับแล้วก็จะมีผ้าดูแลตลอดครับน้องเพิ่งเอามาใส่เมื่อกี้ ครับ
สะอาดเลย
ครับซักเสร็จแล้วก็มาตากแล้วมาไว้ให้เราดูแลตลอดทุกวัน
ครับ ครับ
ครับแล้วก็นี่เนาะนี่โฟมแล้วก็ มี จะมีอีกงานนึงก็คือที่เช็ดล้อน้ำยาเช็ดล้อใช่ครับพื้นส่วนนี้จะเป็นพื้นของเขาเรียกว่าพื้น car care เนี่ยครับคือว่าถ้าเราล้างเนี่ยครับฝุ่นก็จะลงไปในช่อง
ครับอ๋อ
ของแผ่นใช่ครับบางทีพื้นที่มันเป็นฝุ่นเนี่ยมันขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยอันนี้ช่วยป้องกันส่วนนั้น
อ๋อครับ ก็ได้ทำการหยอด เหรียญหยอดแบงค์ไปเรียบร้อยนะครับเราก็ขั้นตอนแรกก็คือการ เราก็แค่กดปุ่ม ปรับระดับได้ด้วย เอ๊ะแล้วทำไมไม่ล้างอยู่บ้านครับทำไมต้องมาที่นี่ โอ้ กดแล้วมันจะพุ่งเองเหรอ โอ้ ดูนะว่า50 บาทเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทำอะไรไปดีกว่าเอาให้ โอ้ สนุกมากเลยทุกคนแล้วก็รีบไปกดปุ่มหยุด ตอนนี้ ทำการขัด เฮ้ยมันง่ายมากเลยครับ ถ้าอากาศร้อนๆมาเนี่ยทำเนี่ยมันจะเย็น เหมือนเล่นน้ำอ่ะ ก็มีอันนี้ให้ด้วยทุกคนมาดูเป็นเรื่องง่ายมากเลยครับ น่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบอยู่คอนโดอยู่หอพักที่แบบว่า สถานที่ไม่สะดวกอะไรเงี้ย นี่ ขออนุญาตดูผลงานนิดนึงนะครับ ผลงานผม ป้าถือกล้องให้หน่อยนี่นะอีกอันนี่เหมือนที่อื่นก็คือที่นี่นะครับ มีตัวพ่นล้อดำ นี่ใช้ได้เลยทีเดียว ชอบมากเลยครับตัวนี้ ล้างเอง รถสวยด้วยมือเรา <laughs> และนี่นะครับเมื่อกี้นะครับหยอดไป 50 บาทนะครับ แล้วเราเหลืออยู่ 13 บาท แปลว่าเราล้างรถคันนี้ไป 37 บาท แต่ว่าต้องล้างเองนะ
อีกที่หนึ่งมีโฆษณาไว้ก่อนก็ได้ครับตัวนี้หลักๆก็จะมี เป็นอู่เพาะพ่นสีอยู่แล้วครับ แล้วก็มีล้างรถพรีเมียม แล้วก็จะมีไอตัวเอเชียคาสปาเพิ่งเปิดใหม่ในเดือนหนึ่ง
Hey baby.